วันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนมารีวิว rolls royce แห่งรถตู้จาก สอง ประเทศครับผม นั่นก็คือจากญี่ปุ่นครับ Lexus LM ห้าร้อย เอช นะครับ กับค่าตัวประมาณ แปด ล้านบาท แล้วก็ฝั่งแดนมังกรนะครับ ที่เขาว่าท้าชน Rolls Royce ได้เลยเนี่ย ก็คือ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับสองคันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันเรียกว่าสุดขั้วกันไปเลยนะครับ สาม ล้านกับ แปด ล้าน มันจะเป็นยังไงคันนึงเนี่ยเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ หกร้อย กว่าม้าทุกคนศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเรียกว่าเทียบเท่า Rolls Royce ไฟฟ้าเลย แล้วก็คันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเบนซินไฮบริดทำได้ สามร้อย กว่าม้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สาม ล้านกับ แปด ล้านเนี่ยจ่ายเงินเพิ่มมันต่างกันขนาดไหนไปดูกันครับ มาทุกคนเรามาเริ่มกันที่น้อง Zeekr ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยก่อนเขาเปิดตัวหลายๆสื่อหลายๆคนเนี่ยก็คุยกันเลยว่านี่อาจจะเป็น Alphard Killer นะครับหรือวันนี้อาจจะเป็น LM Killer หรือเปล่าจะถึงขนาดนั้นไหมนะครับ เรามาดูกันนะ คือต้องบอกว่าการดีไซน์ของรถแบรนด์จีนเนี่ยเขาเป็นการดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์นะ มันเป็นความกล้าของการดีไซน์เขาอะคือในเวอร์ชั่นที่จีนน่ะไอกระจังหน้าเพื่อจะเห็นแล้วว่ามันเป็นสีเงินแบบตู้มมาเลยนะ สื่อโซเชียลมีเดียในประเทศจีนเนี่ยถึงกับบอกว่าถ้าเกิด Rolls Royce จะสร้างรถตู้ขึ้นมาจริงๆอ่ะหน้าตาเขาช่วงหน้าเนี่ยอาจจะคล้ายๆแบบนั้นก็ว่าได้นะครับนะแต่ไม่เป็นไรพอเข้ามาแล้วเป็นสีดำมันก็ดูดุๆนะครับก็จะมีฟงมีไฟแบบ แอล อี ดี ใส่ detail เข้าไปนะทุกคน รถตู้เขามีความเหลี่ยมมาก คือด้วยความเป็นรถ Zeekr อ่ะผมว่างานดีไซน์เขาค่อนข้างล้ำนะเออคือเป็นการดีไซน์ที่เรียกว่าถ้าชอบก็ชอบเลย ถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย มันจะไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ ถ้าชอบเนี่ยจะแบบมันมีความแบบ connecting เป็นเส้นลายเป็นเส้นๆกันทั้งคันนะครับ สวยงามเป็นเส้นๆเหลี่ยมๆเนี่ยมันเท่ใช่ไหมแล้วผมมองว่าถ้าเกิดใครชอบ feel แบบรถเหลี่ยมๆล้ำๆขีดๆเยอะๆอาจจะชอบก็ได้นะเออเอางี้ดีกว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่อ่ะใครเคยเห็นคันจริง แล้วชอบหรือไม่ชอบตรงไหนมาเม้นดูเรื่องงานดีไซน์นะ เพราะว่ามัน bulky มากมันต้องแบบ ต้องใจถึงอ่ะด้านหลังนะครับก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์มากนะ ทุกคนมีการใส่ detail อยู่ข้างในครอบหมดเลยนะ เป็นเหมือนแบบแกลเลอรี่เล็กๆนะครับไฟท้ายเขาเนี่ยดูมี detail สวยงามดีนะครับอ่าผมว่ากลางคืนเดี๋ยวยิ่งสวยเลย แล้วนี่มีกล้องมาให้อะไรมาให้เรียบร้อย คือพวก option อะในรถจีนอะผมไม่ค่อยห่วงเลยนะรถไฟฟ้าจีนอะคือเขาให้มาเยอะมากเยอะแบบเยอะสุดๆอะทุกคนนะนี่อันนี้เพื่อนๆเห็นดีไซน์รถล้ำมากๆของราคา สาม ล้านมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดู แปด ล้านบ้าง จะล้ำสู้เขาได้ไหมครับไปแน่นอนแหละด้วยความเป็น Lexus นะครับมันก็จะมีความแบบสุขุมมากขึ้น การดีไซน์เขาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบตะโกนออกมา มันจะไม่ได้แบบเวอร์วังอวกาศมากมายนะครับแต่แต่แต่การดีไซน์ช่องข้างหน้าแบบ honeycomb แบบเนี้ยผมว่ามันก็แอบตะโกนนิดนึงนะเอาจริงๆนะทุกคนถ้าเกิดเราตัดเรื่องราคาออกนะการดีไซน์รถตู้อะปกติรถตู้หน้ามัน พื้นที่มันเยอะใช่ไหมผมก็เข้าใจนะว่าคนดีไซน์เขาจะต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งให้แบบเห็นปุ๊บรู้เลยว่านี่คือรถของแบรนด์นี้นี่คือรถของแบรนด์ฉัน Lexus เนี่ยเขาก็ใส่เป็นแบบ honeycomb แบบนี้แล้วก็กระจายลงมาแต่ Zeekr เนี่ยเขาก็ใส่เป็นแบบเส้นตรงๆแบบนี้เออก็จะเหมือนกับไฟตรงของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเน้นแนวนอนนะครับทำให้รถดูกว้างขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผมเฮ้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยอะว่า แอล เอ็ม อะสูงกว่านะรถเขาดูสูงกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านะครับผมนี่มาด้านข้างดูความสูงของรถเขานะครับคือรู้เลยว่าถ้าเข้าไปนั่งอ่ะคันนี้ห้องโดยสารจะต้องโปร่งกว้างกว่าแน่นอนนะครับดีไซน์เรียบๆคิ้วขอบอลูมิเนียมนะครับมาด้านหลังมันก็จะมีซ่อนปุ่มไว้เปิดปิดฝาท้ายไว้ข้างๆตรงนี้นะครับนี่คือท้ายของ Lexus LM อ่ะทุกคนคือสมัยเนี้ยมันต้องไฟยาวๆใช่ไหมไฟยาวๆเป็น light bar ลงมานะครับแต่ของ Lexus เนี่ยมันมีความใหญ่ขึ้นนี่ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็จะมีโลโก้ Lexus มีคิ้วอลูมิเนียมมีไฟ bar light ข้างบนแล้วก็มีเท่านี้เลยนะทุกคนนะแต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดขับตามเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นรถของ Lexus อันนี้ก็เป็นแค่ดีไซน์ภายนอกนะครับสามล้านกับแปดล้านเนี่ยมองแค่นี้เนี่ยมันคงจะมองไม่ออกเท่าไหร่มันต้องวัดกันที่ภายในการขับแล้วก็การนั่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภายใน Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับทุกคนนะคือต้องยอมรับจริงๆว่าเข้ามาเนี่ยมันว้าวมากนะเห็นครั้งแรกเนี่ยมันโอ้โหมันอลังการละลานตาไปหมดดูแดชบอร์ด control ของเขาเป็นแบบดำเงาแล้วมีลายที่เหมือนกับกระจังหน้าเขาลำโพงเนี่ยฝังปูดขึ้นมาตรงนี้ทุกคนให้เห็นเครื่องเสียงยามาฮ่าแล้วดูงานดีไซน์มันแบบเงาวับวิบวับเป็นอลูมิเนียมอะไรแบบเรียกว่าหวือหวาเออผมใช้คำนี้ดีกว่าหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วควบคุมทุกอย่างได้อยู่แล้วแล้วก็กราฟิกสวยงามนะครับดูดีนะคือ first impression อ่ะมันคือแบบทุกคนที่เข้ามาครั้งแรกจะแบบหูโหเดี๋ยวนี้รถตู้มันไปไกลแล้วนะเดี๋ยวมันแบบมันอลังการงานสร้างมากแล้วนะแล้วถามว่าความรู้สึกของตัววัสดุเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าความรู้สึกของตัววัสดุเนี่ยยังไม่หรูขนาดนั้นคือจริงๆมันก็ตามราคาก็ได้ทุกคนเพราะมันเป็นราคาที่คือไม่ต้องเทียบกับ แอล เอ็ม ก็ได้เราเทียบกับ Alphard Alphard มันสี่ล้านใช่ไหมอันนี้มันก็ถูกกว่าต้องล้านหนึ่งได้ม้าเยอะกว่าได้ออปชันอะไรเยอะกว่าเนี่ยแน่นอนวัสดุก็อาจจะ drop ลงมาหน่อยนะครับอันนี้คือความรู้สึกของผมเองนะแต่แน่นอนงานดีไซน์เนี่ยเราต้องยอมจริงๆนะมันว้าวมันมันว้าวอ่ะมันวู้ใช้ได้นะครับอันนึงเนี่ยที่ชอบเป็นพิเศษก็คือปุ่ม multifunction ตรงนี้นะครับที่เอาไว้ปรับแอร์ที่ปรับแบบทันทีนะครับหรือว่ามีใครไปบ่นหรือเปล่าว่าแบบโอ้ยผมเบื่อมากเลยไอ้หน้าจอการปรับแอร์เนี่ยทำไมพอพอทุกอย่างเป็นดิจิตอลปรับแอร์มันต้องหลาย step หนึ่งอ่าเข้าไปก่อนแล้วค่อยไปเจอหน้าจอแอร์แล้วก็ปรับแล้วก็นะคือการขับไปด้วยแล้วจิ้มไปด้วยเนี่ยมันก็ทำยากใช่ไหมครับเขาก็เลยมาเป็นเมนูลัดตรงนี้ให้นะครับซึ่งเราสามารถปรับแอร์เฮ้ยร้อนเหรอครับได้ครับปรับแอร์ลงให้ เพิ่มพัดลมได้ลดพัดลมได้ตรงนี้ไปเลยนะทุกคน อันนี้เป็นลูกเล่นที่กิมมิคที่ผมชอบแล้วก็ประเทศไทยได้ใช้แน่นอนนะชีวิตจริงนะครับแล้วสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยคือ feeling เขาอะมันเป็นเหมือนแบบรถครอบครัว มันไม่ได้เชิงรถตู้ที่แบบแบ่งแยกผู้โดยสารกับคนนั่ง อันนี้มันเป็น feel แบบอ้าวข้างหลังเป็นยังไงบ้างร้อนไหมหิวข้าวหรือยังจะไปไหนกันต่อไหมวางแผนยังไงดีมันเหมือนมัน connect กันได้หมดอ่ามันก็ feel เหมือนแบบเป็นรถครอบครัวที่ครอบครัวจริงๆอ่ะผมว่าแบบนี้มันเหมาะกับขับเองก็ได้ไปกับแฟนก็ได้ไปกับครอบครัวใหญ่เลยก็ได้เพราะนั่งได้หกคนใช่ไหมแต่จะว่าไปเนี่ยเราต้องไปวัดกันที่เบาะหลังกันหน่อยนะครับว่าพอ feeling การนั่งมันเป็นยังไงมันสบายไหม interior มันอลังการอยู่แล้วมันแบบเวอร์วังอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าพอนั่งใช้งานจริงเป็นยังไงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภายในของ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับทุกคนอย่างที่เห็นว่าลูกเล่นเนี่ยมันว้าวมากนะตั้งแต่ข้างหน้าคนขับยันข้างหลังเนี่ยทุกคนบอกเขาตัวใหญ่มากนะครับเขาบอกว่าเป็น first class lounge เราก็จะได้บรรยากาศแบบใกล้ชิดกันนะทุกคนเพราะว่าคันนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มี partition กั้นนะจะเป็นคนนั่งหน้าคนขับหรือคนนั่งข้างคนขับหรือผู้โดยสารตอนกลางเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามาเป็น family กันมันโอเคเลยนะเพื่อนๆมันสามารถแบบว่าเฮ้ยคุยกันไปกินข้าวกันเฮฮาเหมือนแบบเราไปด้วยกัน as a family นะครอบครัวเดียวกันไปด้วยกันไม่รู้สึกว่าคนที่นั่งอยู่ตรงคนขับก็คือคนขับรถไม่ใช่สามารถเป็น feel แบบคุณพ่อคุณแม่พาลูกๆไปเที่ยวหรือลูกๆพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวได้นะดูความล้ำของค่ายเขาทุกคนเนี่ยแผงข้างๆเนี่ยก็ยังมีลูกเล่นนะมี แอล อี ดี มีจอดิจิตอลซ่อนไว้ปรับข้อมูลต่างๆก็ได้นะครับปรับองค์ปรับเอนเอาให้สะดวกสบายกันไปเลยนะและแน่นอนนะครับก็ไม่พลาดสำหรับรถตู้มีจอเอาไว้ดูหนังดู Netflix ดู YouTube ซันรูฟบานใหญ่มากทุกคนซันรูฟบานใหญ่มากจริงๆนะครับการเก็บเสียงเนี่ยทำได้โอเคนะทุกคนทำได้โอเคแต่ก็ยังมีเสียงเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่เอาจริงๆนะในราคาสามล้านอ่ะคุณได้ขนาดเนี้ย เออก็โอเคอ่ะทุกคนมีม่านอ่ะม่านจัดการให้เรานี่นะครับฟึบดันเก็บขึ้นไปเบาะฟึบ นี่ ปรับเอน ปรับเบาะเย็นปรับเบาะนวดไปด้วย จัดไปจัดไป ลูกเล่นเขาเยอะลูกเล่นเขาเยอะช่วงล่างก็โอเคนะครับนิ่มนวลเป็นช่วงล่างถุงลมเรียบร้อยนะครับจริงๆ feel โดยรวมเนี่ยมันก็เหมาะกับ family มากเลยนะมันเหมาะกับครอบครัวจริงๆมันคือรถที่แบบเราขับไปด้วยกันนะแล้วก็เพิ่มลูกเล่นความสะดวกสบายความแรงของคนขับมอเตอร์คู่หกร้อยกว่าม้าจับเร็วก็เร็วขึ้นได้นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็นั่งกันให้สบายเลยทุกคนนั่งข้างหลังได้อีกสองแต่ว่าถ้าจะนั่งสอง แถวที่สามเนี่ยจะต้องปรับขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วคันนี้นะถ้ากลางคืนก็จะอลังการงานสร้างขึ้นนะครับ จะแบบว่ามีฟงมีไฟ แอล อี ดี เยอะสวยงามสร้าง ambient สร้างบรรยากาศ เอาจริงนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครเคยใช้รถตู้อยู่แล้วนะครับ feeling การคุยกับคนข้างๆ คนข้างหน้าเนี่ยมิติเขาเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่อย่างที่บอกอะที่ต่างคือลูกเล่นเขาเยอะมากนะ ความ special ที่เรารู้สึกได้ว่าแบบมันมีลูกเล่นนู่นนี่นั่น เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมานั่งแรกๆอะผมว่าให้เล่นกับรถข้างในชั่วโมงหนึ่งอะอาจจะยังลองไม่ครบทุกอันก็ได้นะ มันจะมีไอ้นู่นไอ้นี่นั่นแบบมีอะไรให้เล่นเต็มไปหมดเลยนะครับซ่อนอยู่นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ตามสไตล์ของรถไฟฟ้ายุคใหม่นะ option นี้ต้องยอมเอาจริงๆ Body Roll หรือว่าการโค้งของตัวรถเนี่ยยังคงมีอยู่นะครับยังรู้สึกได้แม้ว่าเรายังไม่ได้ขับเลี้ยวอะไรมากเลยนะมันก็ยังมีแบบนิดนึงนิดนึงให้เรารู้สึกแต่ด้วยความยิ่งเป็นรถไฟฟ้ามันก็เงียบอยู่แล้วนะทุกคนเงียบมาก โอ้โหเสียงเข้ามาดังอยู่เนี่ยเก็บเสียงได้ประมาณหนึ่งในราคาสามล้านเนี่ยผมว่าโอเคนะได้มากกว่าที่จ่ายไปอีกนิดนึงด้วยซ้ำนะครับเทียบกับรถตู้ที่ผ่านๆมาที่เราคุ้นชินกันนะยิ่งใช้งานในเมืองนี่ยิ่งยิ่ง work เลยทุกคนประหยัดน้ำมันด้วยเดี๋ยวเราไปลองของแพงกันต่อนะครับ แอล เอ็ม ห้องโดยสารราคาสามล้านเนี่ยเราเห็นละต่อไปห้องโดยสารราคาแปดล้านเนี่ยเกือบสองเท่า มันจะเป็นยังไง ไปครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Rolls Royce of รถตู้แห่งประเทศญี่ปุ่นนะครับนะถ้าเกิดใครเห็นเรารีวิวหรือว่าเคยคุ้นชินกับรถตู้ผ่านเวลไฟแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็ยังคงมีความเป็นสไตล์รถญี่ปุ่นอยู่แต่ก็จะเพิ่มความหรูหราขึ้นมานะมีลายไม้มีอะไรต่างๆที่มันแตกต่างกันนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะมากมายอะไรแล้วก็โลโก้อันนี้ให้บ่งบอกว่ารถแพงนะครับพูดถึงเนี่ยพอขึ้นมานั่งเนี่ยมันจะค่อนข้างต่างจาก Zeekr เยอะในเรื่องของความเป็นส่วนตัวก็คือพอเวลามี partition กั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เหมาะกับกับ Big Family Trip อะทุกคนที่นั่งตรงนี้มันเหมาะกับการเป็นคนขับมากกว่ามันไม่ได้เหมาะกับการที่เป็นคนขับไปด้วยแล้วก็interact กับคนข้างหลังคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าอามาด้วยไม่เลยนะมันรู้สึกว่าเขาเนี่ยดีไซน์รถขึ้นมาเพื่อให้กั้นเป็นสัดส่วนอย่างแน่นอนขับก็ขับไปโฟกัสกับถนนต่างๆไปแล้วก็ไม่ได้ไปคุยหรือว่ายุ่งอะไรกับข้างหลังถึงแม้ว่าไอ้กระจกเล็กๆตรงเนี้ยมันจะสามารถปรับใสให้แบบมองเห็นหน้ากันได้หรือเอาลงได้แต่มันก็ยังมีความแบบแบ่งแยกอะทุกคนนะซึ่งแน่นอนผมว่าถ้าเกิดบ้านใครที่มีคนขับรถเนี่ยมันมันเหมาะกับสไตล์นี้อยู่แล้วถามว่าขับเองเหมาะไหมมันมันก็ดูเหมือนคุณเป็นคนขับรถนะถ้าถามผมอะแต่แน่นอนขับเองขับได้ไหมก็ขับได้เพราะว่าถ้าเกิดปกติใช้รถตู้อยู่แล้วขับคันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายในเรื่องของมิติตัวถังอะไรต่างๆแต่ว่าได้ความหรูหราอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ความแบบพรีเมียมมากขึ้นโอเคจริงๆข้างหน้าก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมันจะเป็นที่ของคนขับซะมากกว่าเราไปดูไฮไลท์จริงๆดีกันดีกว่าข้างหลังครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ เบาะหลังมั่งนะทุกคนเพราะว่าสำหรับคนที่จะซื้อรถราคานี้เจ้าของรถก็คงไม่ได้ขับนะเพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าเขามี partition กั้นสำหรับคนนั่งกับคนขับพอเราเป็นคนขับมันไม่ได้ connect กับข้างหลังอ่ะเออมันจะไม่เหมือนรถตู้อย่างอย่างที่วันนี้เรารีวิว Zeekr ใช่ไหมทุกคนหรือว่าจะเป็น Denza Alphard หรือว่ารถตู้ทุกคันที่ไม่ได้มี partition กั้นตรงกลางถ้าการใช้งานของเราเนี่ยคือเรามีคนขับรถใช่ไหม เราเนี่ยต้องนั่งไปทำงานนั่งไปประชุมงานรถติดติดไม่อยากจะโฟกัสกับถนนไม่อยากจะโฟกัสกับฝั่งด้านหน้าเราเนี่ยต้องการนั่งแล้วก็ใช้สมาธิเตรียมเข้าประชุมเตรียมขึ้นพูดอะไรต่างๆเนี่ยไอ้แบบนี้มันคือ perfect ทุกคนเพราะว่ามันเป็นส่วนตัวเอาจริง feeling มันเหมือนแบบผมว่าสบายกว่า business class อะเกือบเกือบขึ้นเครื่องบิน first class แล้วคือห้องโดยสารเขาอะพอมันกั้น partition ทุกอย่าง seal ไว้แล้วน่ะมันเหมือนแบบเราอยู่ในห้องส่วนตัวมันเหมือนเป็นห้องทำงานเคลื่อนที่ของเราที่แบบเราไม่ต้องยุ่งกับใครอ่ะหรือจะเป็นห้องนอนเราเคลื่อนที่ก็ได้เพราะเบาะนั่งเขาก็สบายแต่อย่างที่บอกถ้าเกิด point ของเพื่อนก็คือเฮ้ยฉันเป็นแบบ Family Man นะฉันอยากจะไปกับครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเพื่อนแฟนแน่นอนรถแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ถ้าไปกับ Family นะเพราะว่าเราจะขับข้างหน้ากับแฟนและพ่อแม่นั่งหลังก็อาจจะได้บางคนก็อาจจะฉันไม่ต้องการคุยกันแยกๆกันแบบนี้แหละดีละให้พ่อแม่นั่งสบายไปเลยอยู่ข้างหลังเรานั่งข้างหน้าก็ได้มันก็สบายเหมือนกันหรือจะเปิด partition ลงมันก็พอคุยกันได้นิดหน่อยนะทุกคนแต่มันก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ connect ขนาดนั้นใช่ไหมถ้าถามผมเนี่ยแน่นอนรถมันคนละการใช้งานอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็คือเราต้องการความ private เราต้องมีคนขับรถให้เราเราไม่อยากยุ่งกับใครเราก็อยากจะใช้สมาธิใช้เวลาพักผ่อนอยู่ในรถระหว่างไปทำงานระหว่างงานหนึ่งไปงานสอง A B C อะไรแบบเนี้ยเราก็มีเวลา enjoy ของเราได้แต่จริงๆนะพอขึ้นมานั่งแล้วเนี่ยมัน feel ผู้บริหารจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญคนหนึ่งคุณต้องเป็น someone อะที่จะนั่งรถตู้ราคานี้ได้นะครับโอเควัสดุเนี่ยถามว่ามันมันดีไหมวัสดุดีนะผมชอบมันมีความแบบมินิมอลเรียบหรูนะครับตามสไตล์ Lexus ของเขาแหละแต่ถามว่าในราคา แปด ล้านเนี่ยมันก็เป็นราคาสูงนะอาจจะด้วยภาษีภาษีได้ต่างๆแต่ข้อดีของมันก็คือมันทำให้รถคันนี้มัน rare ขับไปไหนเนี่ยโอ้โห รถตู้ Lexus ทุกคนคือไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะแต่รู้ว่าโคตรแพงแบบแพงมากๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความเท่นะครับของการที่ลงจากรถตู้ Lexus ปกติเราเห็น Alphard Vellfire เราเห็นทุกวันนะตอนนี้ก็คือถ้าคุณอยากดูหรูอ่ะเออมันต้องรถตู้ Lexus จริงๆลงจาก Alphard Vellfire คันละสี่ล้านเนี่ยสามล้านกว่าก็ก็โอเคก็เห็นทุกวันเป็นปกติซึ่งมันก็แพงอยู่แล้วนะทุกคนสำหรับรถตู้คันละ สามสี่ ล้านอะแต่นี่อีกระดับมันคือ Supercar ของรถตู้นะทุกคนถึงมันจะไม่ได้วัดด้วย performance อะแต่มันวัดด้วยความหรูอะรถตู้คันนี้มันต้องมีใครสักคนที่แบบเบอร์ใหญ่แน่ๆนะครับจริงๆถนนแถวบ้านผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียบมากนะผมว่า แอล เอ็ม มันก็โอเคนะแล้วก็เก็บเสียงรถผ่านไปผ่านมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างเงียบก็ค่อนข้าง enjoy นะทุกคนกั้น partition ขึ้นปุ๊บเนี่ยข้างหน้าเราก็ไม่ค่อยได้ยินอะไรมาก overall อ่ะมันค่อนข้างจะ private แล้วก็ พักผ่อนได้นะครับอยากได้จริงๆนะต้องเก็บเงินก่อนทุกคนคือเรามีเอาผ่านแล้วไงเรามีเอาผ่านสำหรับ Family แล้วอ่าอันนี้สำหรับแบบมีคนขับรถ อ๋อมันมันก็จะเท่ไม่น้อยนะครับจบการรีวิวที่นั่งข้างหลังมีลูกเล่นอะลูกเล่นอะลูกเล่นนิดนึงแน่นอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคงเคยเห็น option ของรถคันนี้ไปหมดแล้วนะครับว่ามันก็จะสามารถสั่งการทุกอย่างได้มีม่านให้ครบทุกจุดข้างบนเป็นซันรูฟแยกฝั่งให้เรานะมีช่องเก็บแว่นมีแท็บเล็ตเอาไว้ควบคุมนะเบาะร้อนเบาะเย็น basic อยู่ละปึ๊บนี่แท็บเล็ตไว้ควบคุมนะครับมันก็เป็นลูกเล่นแบบเท่ๆคนละฝั่งเลยนะอ่ะ อ่ะ เอาไว้ให้ผู้โดยสารของเรานะคนพิเศษของเราแล้วถ้าสองคนมันแย่งปรับกันเองฉันร้อนฉันจะเปิดม่านอีกคนบอกฉันจะปิด ตีกันนะเนี่ยแล้วก็มีโหมดให้เลยนะครับ Dream ปลอบประโลมอ่าตกลงเริ่มโหมด Dream ครับผม อืมนี่เขาก็จะปิดทุกอย่างให้แบบมืดๆนะเปิดเบาะเย็นปรับเอนหลังอ้อโหมดโฟกัสคุณจะได้มีสมาธิง่ายขึ้นนี่เปลี่ยนเป็นโหมดโฟกัสครับผม โฟกัสเลยโฟกัส Energize มีพลังหน่อยมีพลัง เรียกพลังหน่อยเพิ่มเบาะนวดเข้ามานะครับก็เป็นลูกเล่นสำหรับ Lexus นะครับว่าอยากจะปรับโหมดให้มันสร้างบรรยากาศอ่าเป็นโหมดที่ว่าเราใช้สร้างบรรยากาศในรถนะครับ โอเคกลับเข้าสู่ Original ก่อนเปิด Roof Shade หน่อยนะครับเดี๋ยวมันมืดไปนะครับอ่าประมาณนี้ครับทุกคน เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับรีวิวเปรียบเทียบสุดขั้ววันนี้นะครับวันนี้เพื่อนคงจะเห็นแล้วนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันคนละโลกเลยนะด้วยราคาด้วยขุมพลังด้วยความพรีเมียมดีกว่าใช้คำว่าความพรีเมียมเพราะว่าสรุปเลยเนี่ยแน่นอนถ้าใครชอบความอวกาศชอบความไฟฟ้าชอบความแรงเนี่ยยังไง Zeekr เขาได้เปรียบเรื่องนี้กว่านะครับมาในราคาย่อมเยากว่าเยอะนะครับสามล้านแล้วได้ขนาดนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับแต่แน่นอนอยู่แล้วนะครับมันมีเรื่องของคำว่าความขลังของแบรนด์เรื่องของ branding เรื่องของคุณภาพวัสดุต่างๆเนี่ยยังไงเนี่ย Lexus LM เขาก็ยังเหนือชั้นในด้านนี้อยู่นะครับเราไม่ได้พูดถึงลูกเล่นต่างๆเนี่ยแน่นอน LM สู้ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะมันก็มีแค่ความสะดวกสบายการออกแบบความสุนทรีที่เขาให้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่เพื่อนๆแล้วว่าฉันต้องการแบบไหนนะครับแต่วันนี้เราได้เห็นเลยว่าสามล้านกับแปดล้านอ่ะมันต่างกันขนาดไหนมันไม่ได้ต่างกันที่แบบเฮ้ยโอ้โหอลังการงานสร้างทุกอย่างจะแบบพรีเมียมเป็นทองแล้วมันไม่ได้ต่างกันตรงนั้นนะครับแต่รวมๆแล้วเนี่ยวัสดุต่างๆการประกอบความรู้สึกภายในความหนาของประตูความหนาของกระจกเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยมันเลยได้คำว่าสุนทรีในการเดินทางของเราให้กับผู้บริหาร จริงๆนะครับผมนะเป็นไงครับเพื่อนๆสุดท้ายชอบแบบไหนก็เลือกกันแบบนั้นนะครับเพื่อนๆคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้วันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามดูคลิปมันจบนะครับชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ